สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวนะครับกับลำโพงบลูทูธนะครับที่แถมมากับ vivo v23 5g นะครับคือถ้าเกิดใครไปซื้อ vivo v23 5g นะครับก็จะได้ลำโพงบลูทูธมา 2 รุ่นนะครับรุ่นแรกนะครับก็คือนี่ครับในกล่อง box set ของเขานะครับอีกรุ่นตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นนะครับแบบของพรีเมียมนะครับเป็นตัวนี้นะครับกล่องใหญ่นะครับก็จะได้มา 2 ตัวนะครับเดี๋ยวพี่จะลองเปรียบเทียบนะครับคุณภาพเสียงให้ฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เริ่มจากนะครับทั้งสองตัวนี้ฟังก์ชันเหมือนกันนะครับก็คือนะครับต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็นะครับสามารถนะครับใส่ USB ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับใส่การ์ด CDRS ได้นะครับแล้วมีที่ชาร์จกันโอเคครับมาเปิดกับตัวนี้ก่อนนะครับไอ้ตัวกล่องเล็กนะครับอันเล็ก ตึ๊ด เห็นไหมครับก็จะดัง ปึ๊ดปึ๊ดโอเคเดี๋ยวจะลองฟังนะครับกับ
Connected.
นี่แล้วที่สำคัญนะครับก็เชื่อมง่ายนะครับแต่ว่า นี่ไม่เข้าใจอ่ะเหมือนกับมันเสียหรืออะไรก็ไม่รู้ให้พี่ลองฟังเสียง เนี่ยมันดังแต๊กแต๊กแต๊กนิดนึงออกมานะครับเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับของฟรีเดียวเนี่ย ไอ้ไม่ได้ยินนะครับแต๊กแต๊กแต๊กอะไรก็ไม่รู้อ่ะครับก็ ไม่เป็นไรครับอย่าคาดหวังอะไรมากกับของฟรีเดี๋ยวพี่จะให้ลองฟังเสียงนะครับว่าจะเป็นไงกันบ้างนะครับตัวนี้แต่ก็ถือว่าเชื่อมต่อง่ายนะ อันนี้คือดังสุดนะครับได้เท่านี้แหละ
แต่คนที่ฉัน เคยรัก แต่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมาย ฉันตาย ทั้งเป็น
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับกับของตัวนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับกับของไอ้ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับอ่ะก็มีปุ่มเปิดนะจ๊ะ ตึ๊ดเปิดมาสิ นะครับเวลาเปิดออกมาเนี่ยพี่จะชอบอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันก็จะมีไฟด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับรีโมทนะครับอ่ะมาละ
The Bluetooth device is ready to pair.
ลืมบอกไปนะครับไอ้
Connected successfully.
อ่ะเห็นไหมครับว่าเฮ้ยเชื่อมต่อง่ายมากเลยนะครับถ้าเกิดเราเคยเชื่อมไหมมันก็ติดไปง่าย แต่ตัวนี้สิ่งที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งครับ คือตรงนี้ไอ้ไฟตรงเนี้ยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนแสงเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนโหมดได้นะครับ แต่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ คุณไม่สามารถหยุดได้นะครับเปลี่ยนวนวนวนไปหาเฮ้ยแบบปุ่มแบบไม่มีเสียงเอ้ยไม่มีแสงเนี่ยไม่มีนะครับดังนั้นก็บอกเฮ้ยอายุการใช้งานก็เลยว่าอะไร ยังไม่ค่อยเขาเรียกอะไรยาวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเปลืองไปกับการใช้ไฟด้วยโอเคครับ เดี๋ยวคราวนี้มาลองฟังนะครับพี่อันจะตั้งความดังไว้ดังสุดเลยนะ จะได้เห็นเปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็ดังกว่าตัวนี้ชัดเจนอ่ะ เออข้างๆมี sub bass สองข้างด้วยนะ นี่จ้า sub bass สองข้าง
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตาย ทั้งเป็น
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับ เราก็จะลองนะเพลงที่แบบเฮ้ยมีเบสเยอะๆหน่อย
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent วงการแรปใครพบเข้ามาสักตั้ง now ไว้ yeah ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent วงการแรปใครพบเข้ามาสักตั้ง now ไว้ yeah Rapper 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 It's a rapper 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 rapper.
Yeah กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the three from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตายที่ the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่าเคลียร์กันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม้มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์และตามด้วยการันกูจับ
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับก็จะให้ลองฟังอีกรอบนะกับของตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็ปิดก่อนนะจ๊ะ ก็เนี่ยครับตัวนี้ก็แบบว่าเปิดทีไรก็จะมีแสงครับ แล้วคราวนี้ปิดนะปึ๊บมันก็จะมีแสงปึ๊บนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวคราวนี้ลองตัวนี้ อ่ะ
Bluetooth mode.
เห็นไหมครับก็จะเชื่อมต่อง่ายนะ
Connected.
อันนี้คือปรับความดังไม่ได้เท่ากันนะครับเฮ้ยเสียงต่างกันชัดเจนเห็นไหม
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent วงการแรปใครพอเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent วงการแรปใครพอเข้ามาสักตั้ง now where you at Rapper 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 It's a rapper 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 rapper. Yeah กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the three from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตายที่ the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่าเคลียร์กันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม้มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์และตามด้วยการันกูจับปออากอกออา
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับความแตกต่างนะครับกับของทั้งสองตัวนะครับเนี่ยแต่ว่าตัวนี้ไม่เข้าใจนะครับ เหมือนกับของไม่ค่อยดีอ่ะ เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหม เนี่ยเปิดมาเสียงแก๊ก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 มานะครับแบบว่าอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากกับของฟรีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันอันเล็กอยู่แล้วเพราะเวลาฟังก็ใช้อันใหญ่นะเพราะว่ามันได้มานะเพราะตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะก็ใช้ตัวนี้เพราะเสียงนี้เสียงแน่นกว่าด้วยนะครับต่อให้ไม่มีเสียงวิ่งวิ่งไงก็ต้องฟังอันนี้เพราะมันเสียงมีแน่นกว่านะครับนี่มี sub bass สองข้างด้วยนะครับก็โอเคครับก็ปรับประมาณนี้นะครับกับ ลำโพงบลูทูธนะครับที่แถมฟรีมากับ vivo v23 5G นะครับที่พี่อันไปซื้อมาใหม่นะครับก็โอเคนะครับไม่ได้คิดอะไรมากกับของฟรีหรอกกับอันเล็กนี่ด้วยว่าดูขนาดแล้วโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ